มาเด้อค่ะพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้วค่ะ อีกแล้วอีกแล้ว ตำส้มพร้อมมีปิ้งปลาพร้อมเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้ หอมแดงเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำอ้ายรีเด้อค่ะ น้ำดำองตงอยู่
What's your vision?
สวัสดีค่ะ เจอกับมารีเนาะค่ะ ช่องอ้ายรี คนภูพานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข้าวสายอ้ายรีค่ะมื้อนี้ ไอ้ติ๊บข้าวอ้ายรีซื้อมา 100 บาทค่ะ ติ๊บข้าวนะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ตำส้มคือเก่าค่ะ กับปิ้งปลา โจโก้อยู่ค่ะ หลายโตอยู่ แซ่บอยู่เด้อค่ะ มาค่ะ บัดนี้พี่น้อง แซ่บๆนำอ้ายรีค่ะ ยาวนะคะเนาะ บาทแรกเลยค่ะ หอมแดงค่ะ โซดา เป็นการแอบมองเลยนะ กินไปแล้วลูก กินไปแล้ว ดูอะไรมันอ้วน คักอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ค่ะ กับข้าวบ้านเฮา กินดูแล้วค่ะ กินกับปิ้งปลานิล หอมเกลือโพดละ หอมแดงค่ะ แบตหมดค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกล้อง เป็นหยัง
นึกว่าเครื่องซักผ้าดับ
นะครับเบิ่นๆอยู่ค่ะ หอมแดง น้ำเมียงเหลืองๆ สปอนเซอร์เหรอ
อืมก็แน่ค่ะ มันขับน้ำ
ค่ะค่ะ หอมแดง ก็ตำกุ้ง กินซุมื้อยิ่งดีแล้วค่ะพี่น้อง สรรพคุณมีหลายหอมแดง ผู้ใด เลือดไหลเวียนบ่ดีเนาะค่ะเนาะกินหอมแดงค่ะ ส่วนน้องมิวกินเพิ่นบ่กินค่ะ <laughs> บ่กับเหม็น <laughs> บางคนบ่มักมันก็สินั่นเนาะ
ชอบกินแบบดิบชอบกินแบบสุก
มัน
ถ้าสุกนี่กินยากเพราะมันจะหวาน
แต่สรรพคุณมันดิบๆมันก็โอเคนะ แต่ถ้าสุกนี่มันน้ำมันก็ออกไปด้วยใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นแกงอย่างเงี้ย มันก็อยู่กับหม้อแหละซดกินน้ำเอา ไข่ เอาไหม ไข่ปลานิล มีฮอดขี้พร้อมเลยค่ะ ขี้ปลา กดในน้องมิว หอมแดง สรรพคุณหลายอย่างค่ะ พยาธิ เส้นเลือดอุดตกอุดตันเนาะค่ะเนาะ หลายอย่าง น้ำตาลในเลือด กินไหน กินสมุนไพรบ้านเราเหรอคะ คักบ่ปิ้งปลา ปลานิล โอเคบ่
แซ่บ
คักกว่าหนึ่งบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ จุ๊บเอื้อยจุ๊บไม้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนำมารีค่ะตำบักหุ่ง กินเมนูตำดูบ่แหละ หอมแดงค่ะ มันสิฉุนเลยค่ะ บางคนเพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะ มันสิฉุนขึ้นดังเลย ถ้าผู้ใดเคยกินแล้วมันก็ชินๆหน่อยเนาะ ข้าวเจ้าก็มีนะ ค้าง มะเขือเครือบ้านเนี่ยค่ะนี่ เครือน้อย มันนี่บ่ค่อยฮ้อนปานใดเนาะ
มันมีหมอกควันไง
ปกคลุม มันพัดมาจากจังหวัดอื่นนะ เชียงรายเหรอ ภูเขา ฝนไม่ตกบ้างเนาะ หมอกควันหลายโพดค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ กินวิตามินซีกันเยอะๆเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงหมอกควันหลายๆเนี่ย
วันนี้วันที่อะไร
วันที่11ป่ะ
ใช่ไหม
ค่ะกดค่ะหอมแดงค่ะ วันนี้สีสันกล้องเป็น รู้สึกว่าหนาขาวกว่าเก่าเนาะคะเนาะ เนาะ มันก็ทำให้งงนะ อ๋อมดแดงมา วางไว้ มดแดงมันก็เลยมา มดแดงในบ้านเราจะ มันขึ้น
จะไวอะไรขนาดนั้น
ของมันมันได้กินไง เนื้อปลาเป็นค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ค่ะ อ้ายรีกะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับซุมเอื้อยซุมอ้ายเข้ามาให้กำลังใจอ้ายรีทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ อ้ายรีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดี